สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆท่านนะครับ อือหือคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขออนุญาตพูดถึงมาดามชุตี้นะครับ หรือว่าน้องอามชุติมาเนาะ นะครับ นักร้องนักแต่งเพลงเนาะที่มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ มีความเก่งกาจในด้านการแต่งเพลงและร้องเพลงเนาะ โดยเฉพาะเพลงผู้สาวขาเลาะที่น้องอามชุติมาเป็นผู้แต่งนะครับ เพลงนี้แหละครับ ที่ทำให้ลำไยไหทองคำดังสุดๆก็เพราะเพลงนี้นะครับ แล้วก็เพลงอดีตที่เคยพังเนาะน้องอามก็แต่งเองร้องเองนะครับ สมัยสมัยอยู่กับ ไหทองคำเนาะตอนนั้นนะครับ แต่ก็ปัจจุบันนี้ก็ได้ออกมาจากไหทองคำแล้วนะครับ และก็มีประเด็นดราม่าต่างๆกับในห้างประจักษ์ชัยเนาะ แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนาะมันจบไปนานแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงน้องอามชุติมามาในมาดใหม่นะครับ มาดามชุตี้นะครับ มาในสายนางงามเนาะ น้องอามหรือมาดามชุตี้นะครับ ตอนนี้มาในลุคใหม่นะครับมิสแกรนด์แพร่นะครับ ตอนที่น้องอามสมัครประกวดที่จังหวัดแพร่เนาะ ก็มีกระแส บูลลี่น้องอามนะครับ โอ้โห ทั้งด่าทั้งบูลลี่เรื่องหน้าตาความสูงต่างๆเนาะสารพัดเลยนะครับ แต่น้องอามก็ไม่ท้อนะครับ น้องอามก็สู้มาตลอดเนาะจน ประสบความสำเร็จเป็นมิสแกรนด์แพร่เนาะและก็ล่าสุดนี่ก็ประสบความสำเร็จได้รองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์เนาะพ่วงด้วยตำแหน่ง ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ และก็ตำแหน่งแกรนด์อวอร์ดเนาะ นี่แหละครับมาด้วยลุค ที่สวยสดใสร่าเริงนะครับ จนได้รับรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนะครับ น้องอาร์มก็เป็นเด็กที่สู้ชีวิตมาตลอดนะครับ โดยลำพังเนาะยังไม่มีแบ็คอะไรมาหนุนหลังเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มาในมาดนางงาม มาในลุคของนางงาม นามมาดามชุตี้นะครับ ซึ่งมีบอสณวัฒน์เนาะเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้เนาะ น้องอาร์มหรือว่ามาดามชุตี้มาด้วยลำพังจริงๆนะครับ มาด้วยความสามารถ มาด้วยความเป็นนักสู้ของน้องเขานะครับ แล้วก็มีเพจดังเนาะเพจหนึ่งนะครับ เพจเล่ามายังไหวนะครับ ได้โพสต์ข้อความว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ของอาร์มชุติมา ต่อไปนี้อาร์มจะไม่โดดเดี่ยว ไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพัง เพราะจะมีครอบครัวแกรนที่คอยอุ้มชูอยู่เสมอ มีบอส ปะปะนวัดที่คอยปกป้องช่วยผลักดัน มีพี่อิงฟ้าที่คอยสนับสนุนและอยู่เคียงข้าง มีเพื่อนๆพี่ๆครอบครัวแกรนที่แสนอบอุ่น มีแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจ อามชุติมาหรือมาดามชุตี้เจ้าของตำแหน่ง ตำแหน่งรองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนตำแหน่งแกรนด์วอยซ์อวอร์ดอามชุติมา แค่ลงประกวดคนก็รุมด่ารุมสาปรุมต่อว่าโดนบูลลี่ต่างๆนานาแต่อามก็สามารถลบคำสบประมาท ได้ด้วยความพยายามของตัวเองมันฝึกฝนพัฒนาตัวเองจากคนตัวเล็กๆกลายเป็นจุดเด่นด้วยผลงานรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสดใสบนเวทีจนชนะใจคนดูคว้ารางวัลมาได้ สำเร็จวันนี้แสงส่องมาที่น้องอามแล้วนะทุกคน เห็นถึงความสามารถของเธอแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะนะครับอันนี้ก็เพจดังเนาะได้โพสต์ข้อความ ถึงน้องอามนะครับ พูดถึงน้องอามนะครับเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นนักแต่งเพลงนักร้องนะครับจากเด็กบ้านนอกเนาะเด็กบ้านนอกจริงๆเลยนะครับ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวในความ ฉกาจในการแต่งเพลงนะครับเก่งในการแต่งเพลงเนาะ ถึงแม้ว่าเพลง ผู้สาวขาเลาะแล้วก็ อดีตที่เคยพังนะครับตอนนี้ เป็นของลิขสิทธิ์เนาะลิขสิทธิ์เป็นของ ห้างไหทองคำนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับบอสณวัฒน์ก็บอกว่าขอให้น้องอาร์มนี่แต่งเพลงใหม่ขึ้นมา เพลงเก่านี่ ปล่อยมันไป ตอนนี้ก็ต้องทำเพลงใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตนเองนะครับบอสณวัฒน์นี่เรียกว่าปลุกกระแส กระตุ้นให้น้องอาร์มสู้นะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ คอย ชี้นำในสิ่งดีๆให้กับน้องอาร์มเนาะ เด็กคนนี้นะครับมาอยู่ในความดูแลของแกรนเนาะมิสแกรนของบอสณวัฒน์ นะครับนับว่าเริ่มศูนย์ใหม่กันแล้วกันเนาะอย่างที่น้องอาร์มพูดแหละน้องอาร์มมาดามชุตี้เริ่มนับศูนย์ใหม่นะครับเริ่มจากศูนย์เนาะ อ่าเราไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับที่แสดงความคิดเห็นเนาะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าเอาจริงๆนะเมื่อก่อนไม่ชอบนะตอนนางทำศัลยกรรมใหม่ๆคิดว่านางติดศัลยกรรมแต่พอมารู้จุดประสงค์นางวันนี้บอกเลยว่านางเลิศสุดๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความคิดนางก้าวกระโดดไกลมาก ผู้คนอ่านใจนางไม่ทันนางเก่งที่สุดรักนะอามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งและสวยอามชุนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชอบเพลงอดีตที่เคยพังมากค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหน้าอายุสิบเจ็ดสวยแบบบ้านๆตอนนี้สวยแบบอินเตอร์ ชื่นชมความพยายามของน้องอาร์มนะคะ หาสิ่งดีๆให้กับชีวิตตนเองนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสวยตั้งแต่เกิดภาพ สิบเจ็ด ปีบ้านๆน่ารัก ตอนนี้นางน่ารักฉันรักนางนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบและรักเธอตั้งแต่เธอร้องเพลงอดีตที่เคยพังเข้าวงการแรกๆ วงการร้องเพลงติดตามมาตลอดน้องอามภูมิใจแทนที่เธอพยายามและเธอทำสำเร็จนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านับถือหัวใจของหนูจริงๆนะอามชุติมา แม่ติดตามหนูมาตั้งแต่หนูยังเด็ก อยู่จนหนูได้มาอยู่กับวงไหทองคำคอนเสิร์ตครั้งแรก ของหนูแม่ก็ได้ไปดูนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอ แม้กระทั่งวันนี้มีการฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์เพลงออกรายการโหนกระแส แม่ก็ยังนั่งเชียร์หนูอยู่นะ แอบดูและเป็นกำลังใจให้หนูมาตลอด จนถึงวันนี้แม่ขนลุกเลยที่ได้เห็นหนูสู้จนหนูสำเร็จลบความสบประมาทของผู้คนมากมาย สุดยอดเลยค่ะ เอาหัวใจแม่ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักหนูเสมอมาจาก เอฟ ซี นะครับ หกสิบสาม ปีเนาะ อันนี้แหละครับเหล่าบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่ชื่นชมและก็ให้กำลังใจ มาดามชุตี้นะครับ หรือว่าน้องอามชุติมาเนาะ ผู้ที่เป็นนักสู้นะครับ ไม่ยอมท้อถอยนะครับ ปัจจุบันก็อยู่กับบอสณวัฒน์นะครับ อยู่กับสังกัดแกรนเนาะ มิสแกรน แกรนไทยแลนด์นะครับ ของบอสณวัฒน์นะครับ